ท่านผู้ชมครับเพื่อยืนยันว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งของเกาะเสม็ดยังเที่ยวได้อยู่และมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจำนวนมากวันนี้ผมจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนด้วยเครื่องเล่นที่เรียกว่าพาราเซลนะครับไปกันเลยครับ
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
ท่านผู้ชมครับนี่ผมกำลังอยู่เครื่องเล่นที่เรียกว่าพาราเซลนะครับขึ้นมาความสูงพอสมควรเห็นน้ำทะเลระดับสูงนะฮะข้างล่างนี้นะครับน้ำทะเลยังคงมีความใสนะฮะแล้วก็เป็นสีเขียวตามธรรมชาตินะครับเราเดินทางมาที่นี่พบว่านักท่องเที่ยวนั้นยังเดินทางมาเที่ยวที่นี่อย่างคึกคักโดยเฉพาะริมชายหาดฝั่งวงเดือนนะครับฝั่งอ่าววงเดือนนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวนั้นมาเล่นน้ำแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจตามปกตินะครับ ภาพมุมสูงที่เห็นทั้งหาดทรายแก้วอ่าวไผ่อ่าวทับทิมอ่าวนวลและอ่าววงเดือนซึ่งยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติและพบคนไทยน้อยชาวบ้านบอกว่าอาจเป็นเพราะคนส่วนใหญ่กลัววิตกกังวลกับเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเกิดขึ้นเฉพาะที่อ่าวพร้าวเท่านั้น ทีมข่าวยังได้คุยกับนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสที่มาในวันนี้ด้วยพวกเขาบอกว่าไม่ได้กลัวกับเหตุการณ์ดังกล่าวเลยนะครับเพราะว่าสามารถเที่ยวอีกฝั่งได้ตามปกติและพวกเขาก็มีเวลาอยู่ที่ไทยเพียงเดือนเดียวเท่านั้นจึงไม่พลาดโอกาสที่จะมาเที่ยวเกาะเสม็ดแห่งนี้ครับ How about your plan on 4 weeks in Thailand?
Alors,
Your plan?
first go to Bangkok and visit museum, but not long in Bangkok because it's too busy.
So are you like sea?
Yes, we like sea, yeah.
ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มี
ท่านผู้ชมครับการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งที่นี่ก็คือการอาศัยรถที่เช่ามาจักรยานยนต์นะครับอย่างคันนี้คันละ300 บาทเท่านั้นแล้วก็ใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับซึ่งง่ายต่อการสัญจรสะดวกไปมาครับ ส่วนทางในช่วงนี้ก็อาจจะเฉอะแฉะหน่อยนะครับแต่ก็พอขับจักรยานยนต์เที่ยวได้พ่อค้าแม่ค้าที่นี่มีการทักทายกับทีมข่าวอย่างเป็นกันเองครับและพวกเขาก็บอกว่ารอคอยให้นักท่องเที่ยวกลับมาคึกคักเหมือนเดิมอีกครั้งครับ ภาพทั้งหมดนี้ยืนยันให้เห็นว่าที่เกาะเสม็ดนั้นยังคงเที่ยวได้ตามปกติในฝั่งที่ไม่ได้รับผลกระทบจากคราบน้ำมันที่ลอยมาตามทะเลนะครับคุณจตุพรครับ
ทั้งหมดนี้นะครับคือบรร